ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่สังวานนะครับ มื้อนี้จะอยู่ที่บ้านพักเนานะครับตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับมาติดตามผลผลิตนะครับมื้อนี้ซี่ข้าวโพดของคุณแม่สังวานนะครับว่าเป็นจังไดนะครับอันนี้แม่ได้เอาดีครับก็เก้าห้าศูนย์มาใช้จักทุ่งก่อนครับ
สิบ สิบสองถุงนะคะ
อ๋อสิบสองทุ่งนะครับโอ้ใส่เยอะนะครับ
ค่ะ
เราเป็นจังไดแม่ตามความรู้สึกที่เห็นที่ปลูกอยู่ปีนี้นะครับ
ก็ดีค่ะ
อืม
มองไงดีเนาะ
ครับห่วงใยน้ำหนักดีบ่ครับ
น้ำหนักดีค่ะ
ครับหักง่ายบ่
หักง่าย
<laughs> เป็นจะไดครับปีนี้ผลผลิตถือว่าออกมาดีอยู่บ่
ค่ะก็ดีอยู่ค่ะ
อืมปีหน้านี่ใส่เพิ่มบ่นะ
เพิ่มค่ะ
<laughs> ใส่เพิ่มแน่นอนนะนะครับ
ค่ะ
<laughs> ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์นะครับแกนเล็กเมล็ดลึกนะครับฝากไว้นำนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องสาวบ้านพักเนาของเขานะครับหรือว่าผู้เกษตรกรที่ยังบ่เคยใช้เนาะคุณแม่นะครับแม่ก็ใช้มาสองปีแล้วมันบอกครับปีก่อนก็ใช้ปีที่แล้วนี่ก็ใช้นะครับ
ค่ะ แมน
แต่ว่าปีนี้ต้องใช้เพิ่มแน่นอนแม่นบ่
ปีกานี้ใส่น้อยปี นี้มาใส่ลายขึ้น
อืมครับแม่นแม่นใส่เพิ่มขึ้นปีนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกนะครับเพราะว่าผลผลิตเพิ่มนะครับ
ค่ะ
ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์เยี่ยมบ่ครับแม่
เยี่ยมค่ะ
ดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์เยี่ยมครับ